สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาดูซีรีส์แบบเบาๆสลับกันบ้างกับรักยิ้มของเธอที่นำแสดงโดยสวีข่าย ช่วงนี้ซีรีส์ของเขาชนกันอยู่หลายเรื่อง ความเดิมจากตอนที่แล้วถงเหยานางเอกของเรื่องค่ะถูกท้าบทามให้เข้ามาร่วมทีมระดับมืออาชีพอย่าง ZGDX ทีมของเฉิงเกอพระเอกของเรา และเธอก็ตอบตกลงไป เมื่อข่าวนี้แพร่ออกไปค่ะว่าลูกทีมคนใหม่เป็นผู้หญิง คอมเมนต์ในโซเชียลก็กระหึ่มไปในทางที่ไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยมีใครเชื่อว่าผู้หญิงจะเล่นเกมได้ระดับมืออาชีพ บางก็ว่านางเอกมาเพื่อใกล้ชิดกับสามีแห่งชาติของพวกเขาอย่างพระเอก เอาเป็นว่าแทบจะเป็นแง่ลบทั้งหมด จินหยางเพื่อนนางเอกเห็นแล้วก็ทนไม่ได้ต้องตอบโต้แทนเพื่อนกลับไป เธอเอาเรื่องนี้ไปบอกนางเอกที่กำลังเดินทางไปที่พักของทีม ดีที่นางเอกไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้มากนัก และก็พอเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่ยอมรับได้ยากว่าอยู่ๆผู้หญิงจะมาเล่นเป็นมืออาชีพ แถมยังเล่นให้กับทีมดังขนาดนี้ด้วย ทางทีมของพระเอกก็กำลังนั่งดูกระแสในโซเชียลอยู่แล้วก็ถกเรื่องนี้เหมือนกัน พี่อ้วนที่สั่งของกินไว้เมื่อได้ยินเสียงกดกริ่งก็วานให้หัวหน้าทีมอย่างพระเอกไปรับของให้ คนที่กดกริ่งก็คือนางเอก แต่ยังไม่ทันได้แนะนำตัวก็โดนพระเอกหยิบของกินในมือไปแล้วก็ปิดประตูใส่หน้า ไม่นานนัก คนในทีมก็เห็นโพสต์ที่นางเอกลงว่าตัวเองถูกพระเอกทิ้งไว้ข้างนอก แล้วถูกมองว่าเป็นคนส่งของอีก พวกเขาถึงได้รู้ว่าลูกทีมคนใหม่ที่ว่าได้มาถึงแล้ว แค่เจอกันอย่างเป็นทางการครั้งแรกนางเอกกับพระเอกก็มีเรื่องกันแล้วค่ะ เขาให้เธอลบโพสต์แต่เธอไม่ยอม จนผู้จัดการต้องเข้ามาไกล่เกลี่ยและแนะนำอย่างเป็นทางการกันอีกครั้ง พระเอกยังหาเรื่องแมวเจ้าต้าปิ่งของนางเอกอีกว่าเป็นตัวอันตรายสำหรับเหล่าลูกชายของเขา ลูกชายที่ว่าก็คือปลานั่นเองค่ะ เมื่อนางเอกเข้ามาที่ห้องพักสีหวานฝีมือพี่อ้วน พ่อของเธอก็โทรมาถามด้วยความเป็นห่วง ส่วนแม่ของเธอที่ไม่เห็นด้วยก็ตามมาทะเลาะกับพ่อ สุดท้ายเธอก็ได้แต่วางสายไป เช้าวันใหม่นางเอกตื่นมาตามตารางที่ได้มาก็ไม่เจอใคร เจอแต่แม่บ้านที่บอกเธอว่าต้องรอถึงเที่ยงถึงจะมีคนลงมา นางเอกที่นั่งรอฆ่าเวลาจนถึงเที่ยงก็เจอพี่อ้วนลงมาด้วยชุดเสื้อกล้ามกางเกงบ็อกเซอร์ เพราะลืมไปว่าตอนนี้มีผู้หญิงอยู่ในทีมด้วย เมื่อมากันครบค่ะแต่พระเอกค่ะ ที่ตามลงมาทีหลังสุดด้วยชุดนอนหน้าเยินแบบยังไม่ตื่น ก่อนจะรู้ตัวว่ามีผู้หญิงอีกคนมองอยู่ก็รีบกลับเข้าห้องไปแทบไม่ทัน เมื่ออยู่กันครบหน้าผู้จัดการทีมที่มาพร้อมกับหมิงเฉินเขากลับมาเป็นโค้ชให้กับทีม เหล่าเคที่แสนจะเย็นชาแสดงออกอย่างชัดเจนมากว่าไม่ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ ผู้จัดการให้นางเอกเซ็นสัญญาและบอกกติกาที่ควรรู้ รวมถึงการไลฟ์สดทุกอาทิตย์ให้แฟนคลับ เมื่อพระเอกเตือนให้ผู้จัดการหาคนพานางเอกไปซื้อของใช้ ผู้จัดการก็ให้สิทธินั้นกับเขาทันที พระเอกเลยจำใจต้องพาเธอไปซื้อของ ก่อนขึ้นรถหรูค่ะนางเอกเจอไอเจียแฟนเก่าของเพื่อนรัก ที่ขอให้เธอช่วยบอกจินหยางดึงเขากลับมาเป็นเพื่อนก็ยังดี ที่ไอเจียถูกบอกเลิกก็เพราะจินหยางที่อุตส่าห์ปฏิเสธงานที่ต่างประเทศกลับมาหาเขา แต่เขากลับเอาแต่ห่วงเรื่องการแข่งไม่สนใจแฟนตัวเอง ที่ห้างในลิฟต์พระเอกเห็นภาพที่นางเอกกำลังอ่านแต่ละชั้นว่ามีอะไรบ้างอย่างตั้งใจ ก็นึกถึงวันที่เขาช่วยผู้หญิงคนหนึ่งกดลิฟต์ในวันที่ไปแข่งล่าสุด เป็นยายเตี้ยนี่เอง พอมาเลือกของเห็นนางเอกเขย่งหยิบของบนชั้นก็นึกถึงยายเตี้ยที่เอาแกลลอนน้ำไปซ่อน ก็เป็นนางเอกอีกเหมือนกัน ตอกย้ำกันขนาดนี้นางเอกถึงกับออกปากว่าเธอไม่ค่อยชอบเขาแล้วนะ ขากลับพวกเขาเจอแฟนคลับมาขอถ่ายรูปและคิดว่านางเอกเป็นแฟนของเขา พระเอกถึงได้บอกทุกคนว่าเธอเป็นเพียงพนักงานของบริษัท ตัวขนาดนี้น่าจะเป็นลูกสาวของเขามากกว่าแฟน มาแล้วแฟนคลับก็ให้เธอช่วยถ่ายรูปให้กับพวกเขาค่ะ โมเมนต์แบบนี้ทำให้นางเอกอยากมีกับเขาบ้าง พระเอกเตือนเธอว่าในวงการอีสปอร์ตคนที่เก่งเท่านั้นถึงจะเป็นที่ยอมรับ แต่ก็ต้องฝ่าด่านอะไรอีกมากมาย ถ้าเธอมีความสามารถมันก็ไม่ยาก เมื่อนางเอกกลับมาผู้จัดการทีมและพี่อ้วนก็เตรียมเก้าอี้ประจำตำแหน่งให้กับเธอ ที่เคยเป็นที่นั่งของหมิงเซินทำให้นางเอกไม่ค่อยกล้านั่งเท่าไหร่ยิ่งเห็นสายตาของเหล่าเคด้วยแล้ว พี่อ้วนชวนเธอเล่นเกมกับเขาโดยมีคนรอบข้างจับตาดูการเล่นของเธออยู่ แล้วพวกเขาก็พบว่าสไตล์การเล่นของเธอเหมาะกับสมญานามฮวามุหลานที่คนอื่นตั้งให้ เพราะเล่นได้ดุเดือดน่ากลัวกว่าที่คิดไว้ ถึงจะชนะก็ตามแต่สำหรับเหล่าเคแล้วเขามองเห็นต่างว่าเธอไม่มีความเป็นทีมเวิร์ก ซึ่งข้อนี้พระเอกกับหมิงเฉินต่างก็เห็นตรงกัน หมิงเฉินมองว่านางเอกเล่นได้บ้าบิ่นไม่กลัวคู่ต่อสู้นี่ก็คือจุดที่เหมือนกับพระเอก และเพราะตอนนี้หลายๆทีมได้มีการเปลี่ยนตัวเป็นเด็กรุ่นใหม่เข้ามาแทนที่ และหมิงเฉินเองก็เคยเล่นกับนางเอกมาก่อน เขาเชื่อว่าเธอมีคุณสมบัติตามที่เขาต้องการมากที่สุด พระเอกยอมรับการตัดสินใจของเขาได้แต่ให้หมิงเฉินจัดเตรียมตารางฝึกซ้อมนางเอกให้เร็วที่สุด เพื่อการแข่งขันที่ใกล้จะเริ่ม ส่วนวันต่อมานางเอกก็ต้องเริ่มฝึกตั้งแต่ขั้นพื้นฐานแทบจะทั้งวัน เธอทั้งเบื่อทั้งแอบคิดว่าโดนแกล้งหรือเปล่าที่โดนขนาดนี้ หมิงเซินให้นางเอกจับคู่กับเหล่าเคสุ่มเล่นกับคนที่ออนไลน์อยู่ ปรากฏว่าสุ่มได้เจียนหยางแฟนเก่าของเธอเอง กับพระเอกที่อยู่ที่บ้านในวันนี้นางเอกเริ่มกลัวไม่กล้าเล่น พี่อ้วนแนะนำให้เธอใช้วิธีส่งข้อความไปอ้อนพระเอกต่างๆนานาในระหว่างที่เล่น ทำให้เจียนหยางที่เห็นข้อความก็หึง ถึงพระเอกจะไม่ได้ตอบเธอเลยก็ตาม ก็ทั้งให้ดูแลเธอทั้งถามว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ กลายเป็นว่าเหมือนแฟนมาเล่นด้วยกันมากกว่า เราเคไม่พอใจที่นางเอกเล่นแบบนี้ ดีที่เขาต้องรับสายโทรศัพท์ไม่งั้นก็คงเกิดเรื่อง ไม่นานนักพระเอกก็โทรหานางเอกที่อยู่ๆก็หยุดเล่น แล้วยังบอกเธออีกว่าพรุ่งนี้เขาถึงจะกลับ จากการเล่นเมื่อวานทำให้วันนี้กลายเป็นข่าวติดเทรนด์เหมือนศึกชิงนางระหว่างเจียนหยางพระเอกและนางเอก แม้แต่พ่อแม่ของเธอก็ยังโทรมาถามข่าวพวกนี้ นางเอกยืนยันนอนยันว่าไม่มีอะไรทั้งสิ้น จนเมื่อพระเอกกลับเข้ามาและเรียกเธอไปคุย นางเอกถึงได้เล่าทุกอย่างให้เขาฟัง ทางเจียนหยางเองที่เห็นข่าวก็โดนคนในทีมรอคำอธิบายอยู่เหมือนกัน เขาก็เลยเล่าเรื่องในอดีตตอนที่เขากับนางเอกเป็นแฟนกัน เขานี่แหละที่สอนเธอเล่นเกม แต่ต่อมาเพราะเจียนหยางถูกดึงมาเป็นมืออาชีพเขาสองคนก็เลยต้องแยกห่างจากกัน ใหม่ๆยังได้คุยกันส่งข่าวถึงกันบ้าง แต่พอหลังๆที่เจียนหยางมีชื่อเสียงต้องเข้าสังคมมีแฟนคลับ ก็ทำให้พวกเขาค่อยๆห่างกันไป จนนางเอกรู้สึกว่าข้างกายของเจียนหยางไม่มีที่ว่างสำหรับเธอ เธอเคยส่งข้อความไปนัดคุยแต่ก็ไม่มีข้อความใดๆตอบกลับมา หลังจากนั้นพวกเธอก็เลิกรากันจนกระทั่งตอนนี้ นางเอกขอโทษพระเอกที่เขาต้องมาเกี่ยวข้องด้วย จังหวะนั้นเจียงหยางก็ส่งข้อความมาขอเธอคืนดี แต่นางเอกไม่สนใจ นางเอกเห็นข่าวที่ว่าเธอกับพระเอกเดินจูงมือกันในห้างทำให้เธอรับไม่ได้เพราะมันไม่เป็นความจริง แต่ใครจะคิดว่าอยู่ๆพระเอกก็มาจับมือเธอให้เป็นความจริงซะอย่างนั้น เจียนหยางยังส่งข้อความมาไม่หยุดทำให้พระเอกสงสัยพยายามแอบดูแต่ก็ไม่เห็นอยู่ดี จากเรื่องที่เกิดขึ้นนางเอกอยากจะโพสต์เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ แต่พระเอกลงโพสต์ให้แล้ว เรื่องแบบนี้ต้องให้ผู้ชายออกหน้าถึงจะถูก เพราะคำพูดแบบนี้ค่ะทำเอานางเอกส่งสายตาวิบวับซาบซึ้งไปให้เขา จนพระเอกทนมองไม่ได้นางเอกรู้สึกอิจฉาภรรยาในอนาคตของเขาจริงๆ ที่จะมีคนปกป้องเธอขนาดนี้ ทางเจียนหยางที่ไม่เห็นนางเอกตอบข้อความกลับมาเขาก็ร้อนใจรีบโทรหาไอเจียถามเรื่องที่เกิดขึ้น ไอเจียรีบบอกเลยว่าเป็นแค่ข่าวลือไม่ใช่เรื่องจริง ถึงจะได้ฟังแบบนี้เจียนหยางก็วางใจไม่ได้อยู่ดี วันซ้อมแข่งสนามแรกของนางเอกเธอพกพาความมั่นใจมาเต็มเปี่ยม และเพราะพระเอกรู้แนวทางของคู่แข่งทำให้วางแผนรับมือได้เป็นอย่างดี ท้ายเกมนางเอกโชว์ความกล้าเสี่ยงในจังหวะที่อันตรายแล้วก็เอาชนะมาได้อย่างสวยงาม ทั้งเหล่าเคและพระเอกมองว่าเป็นการเล่นที่เสี่ยงเกินไปถึงผลจะชนะก็ตาม คู่ต่อสู้อีกฝั่งวิดีโอคอลมาชมนางเอกมากมายทำเอาเธอยิ้มแทบไม่หุบ พระเอกหมั่นไส้สั่งให้เธอเลิกคุยค่ะถ้าอยากฟังคนชมเดี๋ยวเขาชมให้เองนางเอกจ้องหน้าเขารอคำชม แต่เพราะสายตานั่นทำให้พระเอกอึ้งเงียบไป เขินเสียเอง พอนางเอกเรียกร้องรางวัลเขาก็เลยวาดภาพดอกไม้บนหลังมือเธอทำให้นางเอกโมโหที่โดนแกล้งแบบนี้ พี่อ้วนชวนทุกคนไปกินชาบูฉลองนางเอกรับเป็นเจ้ามือให้ แต่พอไปถึงร้านที่หรูขนาดนี้เธอแทบกินไม่ลง ดีที่งานนี้พระเอกมาสายเปย์เธอถึงได้กล้าสั่งและกล้ากิน ในระหว่างนั้นพ่อแม่ของนางเอกก็มาหาที่ทีม แต่ดูเหมือนจะไม่มีใครอยู่ ไม่คิดว่าข้างในจะมีเหล่าเคผู้แสนเย็นชาที่กำลังเต้นอย่างเมามันในโลกส่วนตัวของตัวเอง แล้วเขาก็มาชะงักไม่เห็นแขกที่มาในยามวิกาล ส่วนกลุ่มของนางเอกที่กำลังกลับเข้ามาอย่างร่าเริง นางเอกก็เพิ่งรู้ว่าพระเอกเป็นลูกคนมีเงิน ระดับมีหุ้นอยู่ในบริษัทนี้ด้วย นินทายังไม่ได้ทันไรนะคะ ก็โดนพระเอกมองอย่างแรง แถมยังมาจับติ่งหูของเธอแล้วบอกว่าหูเธอนิ่ม อันนี้แปลว่าอะไรใครรู้เม้นมาทีนะคะ พอมาถึงประตูหน้าที่พักทุกคนก็ยืนออกกันอยู่ตรงนั้น ถึงได้รู้ว่าพ่อแม่ของนางเอกมา นางเอกโดนแม่ต่อว่าอย่างหนักที่ดื่มเหล้ากับพวกผู้ชาย คนในทีมพยายามดูแลพ่อแม่เป็นอย่างดี แต่ดูเหมือนจะมีเหล่าเคเพียงคนเดียวที่เกือบทำเรื่องเสีย คืนนั้นนางเอกสัญญากับแม่ว่าอีก3 เดือนจะถึงการแข่งขันจริง เธอขอเวลาพิสูจน์ตัวเอง ถ้าไม่ใช่แล้วเธอจะกลับบ้าน จบเรื่องนี้ยังมีเรื่องข่าวลือของเธอกับผู้ชายในเรื่อง จังหวะนั้นพระเอกเข้ามารับพ่อแม่ไปห้องพักพอดี เขาแนะนำตัวเองว่าเป็นหัวหน้าทีม และเป็นคนเดียวกับที่เป็นข่าวกับลูกสาวแม่นั่นเอง ค่ะก่อนอื่นต้องออกตัวว่าเล่นเกมไม่เป็นนะคะ ถ้าแปลตำแหน่งตรงไหนผิดพลาดก็เม้นต์มาแนะนำกันได้ เจอกัน EP หน้าสวัสดีค่ะ